วันนี้เราเสนอเมนูผัดกระเพราหมูครับผม รสเด็ดๆครับผม ทำเองโดยฝีมือเชฟกระทะดำคนเดิมครับผม หอมๆแซ่บๆ แต่เจียวหมูใส่กระเทียมใส่เครื่องก็หอมแล้วครับผม ยอดมาก เสร็จแล้วเราใส่ถั่วฝักยาวนะครับ หั่น พอประมาณนะครับ นะครับ เพิ่มจำนวนให้เยอะขึ้นนะครับ เพิ่มรสชาติด้วยนะครับ จะได้อร่อย ต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับ ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วผงชูรสรสดีลงไปนะครับถ้ามีนะครับผม นี่เราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับซอสเนี่ยจะได้ปั้นขวดลงนะครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้โหยังไม่หมดอีกนะครับเนี่ย ต้องใช้ให้คุ้มนะครับซอสของเรา ซอสซีอิ๊วนี่ต้องใช้คุ้มครับ หมดต้องหมดจริงๆนะครับผม ยุคประหยัดนะครับ จัดเข้าไปนะครับปรุงยังไม่เสร็จนะครับ ซอสซีอิ๊วของเราจัดลงไปนะครับ รสชาติจะได้หอม น่าทานมากขึ้นนะครับผม รสนัวรสหวานเราก็จะใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปแล้วครับน้ำตาลสักหนึ่งช้อนสองช้อนโต๊ะนะครับ จะได้หวานนิดๆครับ นี่ครับผงขาวของเราครับผมผงชูรส ขาดไม่ได้เลยครับผมของแซ่บครับ ถ้าไม่ใส่ไม่แซ่บครับ หรือใส่รสดีก็แซ่บเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เราไม่ใส่นะครับรสดีครับ ถ้าใส่ผงชูรสแล้วเราจะไม่ใส่รสดี ดูหน้าตานะครับโอ้โห สีสันเริ่มน่ากินขึ้นไปแล้วครับ เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะใส่ สูตรเด็ดของเราคือผัดกะเพรานะครับผม ผัดกะเพรานี่เราหาตามบ้านนะครับเป็นกะเพราหอมนะครับ หอมสุดยอดมากเลยครับหอมจนฉุนนะครับ ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผม ตามโคนผัก ตามสวนนะครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วก็ปิดแก๊สเป็นการเสร็จพิธีพร้อมเสิร์ฟนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับผมที่รับชม